สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่เกม Extraneum ไม่รู้อ่านถูกไหม แต่เกมนี้ ครับ มันชื่องี้ ผมไม่สามารถตอบได้ว่าเกมนี้นั้น มันชื่ออะไรกันแน่ แต่ สำหรับผมแล้ว มันน่าจะคล้ายๆ Extreme หรืออะไรอย่างงี้เปล่า ผมก็ไม่รู้ แต่ที่รู้คือเกมนี้ไม่ใช่เกมผีนะ ถึงหน้าเข้าอย่างงี้เกมผีแต่ไม่ใช่เกมผีนะทุกคน โอเค เกมนี้ผมไม่รู้ว่ามันยาวแค่ไหนแล้วมันก็มันไอ้นี่ขนาดไหนนะ แต่เกมนี้อ่ะ รูปแบบของเกมเนี่ยคล้ายๆ Doom เลย Doom แรกๆเลย ที่แบบว่าจะมีแบบให้เราปืนแบบอยู่ตรงกลางแบบปืนอยู่ที่แบบอยู่ตรงหน้าอกอ่ะ <laughs> ต้องพูดตรงหน้าอกดีกว่า เพราะ ลงไปตามเต่าวันนี้นี่ไม่ได้แล้วนะ ไม่ได้แล้วนะ ถ้าเกิดยิงตรงจุดนั้นนี่แบบต้องมีจุกอ่ะ ไม่ก็มีลูกก็ไม่ได้อ่ะ <laughs> อย่างนี้ ช่างมัน ถึงอย่างนั้นเรามาเริ่มมาเลยว่ะ ว่าเกมนี้มันจะเป็นไงกันแน่ เห็นไหม เกมแม่งเหมือน Doom เลย Doom ภาพสมัยก่อนอ่ะ เห็นไหม โอ้โห มาถึงกูก็เสียเลือดไปแล้ว เหลือ37ลดไป73บอกว่า ลดไป73มาถึงกูเสียเลือดแล้วลดไป73นี่กูโง่ใช่ไหมเนี่ย <laughs> นี่กูโง่ยิงตัวเอง ที่ผมมาถึง ยิงตัวเองเลยเหรอ นี่ไงมาแล้ว นี่โอ้โห โง่ เกมมันคล้าย Doom เลย คล้ายๆเกมสมัยก่อนอะ อุ้ยแม่งเลยน้ำกรด น้ำกรด ก็อย่ามันกดสีเราก็ต้อง มัน เฉเน่เอาเชี่ยแม่ง ลูกศูนย์หมด ลูกศูนย์หมด แม่งมีลูกศูนย์หมดด้วย โอ้ มันมีแถบลูกกระสุนหมดเว้ย โถ่เว้ย จวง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  ถ้าจวงนี่แบบ ทำไมต้องเอามาอยู่ตรงกลางวะ ตัวเป็นอะไร <laughs> ตัวเป็นอะไรเนี่ย แม่งลูกกระสุนไม่มี อะไรอะ อัปเกรดเลือด แม็กซ์ฮิลอ่ะ โอ้โห เกมนี้ เสียงเพลงมันจะแบบว่า ดูซาวประกอบมาในนี่หน่อยนะ เดี๋ยวผมจะใส่เพลงสนุกสนุกให้กัน โอ้โห แม่งเลย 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 มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย ว้าว โอ้โห โดนแดก ว้า จริงๆนะ ถ้าผมไม่เสียเลือดตั้งแต่ตอนแรกนะ ผมคงไม่ต้องมี สภาพหน้าหนาแบบนั้นหรอกจริงๆ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อว่าทำได้ยังไง skill การกดสแปมเมาส์นี่แบบระดับขั้นเทพมาบอกเลย ไม่อยากจะพูดเยอะหรอกเจ็บคอ <laughs> ไม่อยากจะพูดเยอะว่าจะอะไรบอกห้องเราแค่แม่งเลยว่าแล้ว โอ้โห ลูกซองดูมชัดๆลูกซองดูมชัดๆเสียงเป็นไรนะแม่งไงคอแหบหรือวะเราต้องใช้ลูกศูนย์ ปืนพกให้หมดก่อน เกมนี้แม่ง เจ๋งกว่าที่คิดว่ะ ดูดิ ตายไซพวกโง่ ไอ้พวกโง่เอ้ย แสดงว่าในเกมนี้ต้องมีแบบ ห้องลับเยอะแน่นอนเลย ใช่ไหม ผมว่างั้นนะ น่าจะเยอะเอาเรื่อง โอ้แม่งเหมือนจะไปโซนต่อไปไม่ไปไปดูโซนเก่าก่อนเพราะว่าโซนเก่าเรายังตรวจไม่เสร็จไงใครที่ยังไม่รู้นะตามจริงอะผมเป็นคนที่เสียงแหบง่ายนะ ผมไม่เคยบอกใครเลยนะเพราะว่า ถ้าเกิดแบบบางทีอะผม เขาเรียกว่าอะไรนะ คือบางทีอะผมก็เสียงแบบเหมือนเสียงหายไปใช่ไหมแบบเสียงแหบๆใช่ไหม ตามจริงอะผมเป็นคนที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ภายในคอมันมีเสลดเยอะพอมันมีเสลด toxic อะไรพอมีเสลดเยอะใช่ไหม มันจะทำให้แบบว่า เหมือน มันทำให้คอแหบง่ายอ่ะเหมือนแบบมีเสลดไปตันเสียงไว้เข้าใจปะ ผมก็จะมันหมายความว่ายังไงแต่ว่าคือ มันเป็นอย่างนั้นอ่ะ <coughs> ตัวต้องแบบ <coughs> อย่างนี้ตลอดเลยแม่งโคตรลำบากเลยตอนจะพูดหรืออะไร แต่ทีงานมันก็ไม่ใช่อุปสรรคของผมหรอกโอ้ SMG นี่ว่าแม่งเลยนึกว่า ปืนพก นัดเป็นร้อยอะไรเงี้ย <laughs> ปืนพกนัดเป็นร้อยอะไรเงี้ย แม่งคือ SMG เว้ยฉีเน่ ผมว่าต้องมีห้องลับนั่นไงกูว่าแล้ว เฮ้ย โหเรแม่งเลยได้ของดีว่ะ ไปต่อฮะ ช่างแม่งนี่ไงต้อง access level 1ให้เรียบร้อยก่อน ผมครับ โอ้โห โอ้โหแล้วโดนตัวเองด้วย โอ้โห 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 นี่แน่ไม่ได้แดกหรอกนะโอ้โหแล้วไม่แรงระเบิดแม่งไกลมากเลยพวกนี้ทำไมไม่โดนวะ อีกพวกนี้ โอ้โห โอ้โห ห้องเมื่อกี้มันห้องบ้าเลยวะ โอ้โหแม่งคลอดลูกได้ด้วย หนานี้ เอ้า shit holy shit แม่งเลยแม่งเลย แม่งเลย ชีนี่ ฮะ ฮะแค่นี้ไม่เห็นขนาดมือผมเลยพวกนี้มันแค่ เยอะเหลือเกินห้องนี้ พวกนี้มันต้องเรียกว่าอะไรไซบอร์กเหรอ โอ้โหเกมแม่งโอ้โห โอ้เกมนี้แม่งโคตร sound effect โคตรแบบไม่ใช่ไม่เหมือน Doom อ่ะ เพราะ sound effect มันแบบคืนคืนคืนอย่างเงี้ย มันเลยไม่แบบสนุกมันหรือเหมือน Doom อะไรเงี้ย Farmer Upgrade Maximum Instant เพิ่มความจุของแรมของลูกกระสุนเองจะให้เราวิ่งเฉยๆไม่ได้หรอก แม่งก็ยิงไม่โดนเหรอแม่งเอ้ยเสียลูกกระสุนไปกี่นัดมันน่ะ อะไรอะไรจะมาเกาะหน้าเหมือนเฮสแคปงั้นเหรอ ไม่กินหรอกมันก็เหมือนหมึกมาเกาะหน้าตัวเราน่าจะเป็นคล้ายแบบคนที่แบบมีพลังกายสูงกว่าปกติอะไรเงี้ย เกมนี้แม่ง น่าจะมีแบบไอ้นี่หน่อยนะ หุ้ยประตูลับนี่เอง แม่งเอ้ยไอ้พวกเด็กผี ใครสั่งให้แม่งเปิดประตูวะโอ้โห โอ้โห แตกสิแม่งไม่ตายด้วย แข็งแกร่งจังวะ นี่แน่นี่แน่ ชีเน่ โฮเร เฮ้ก็ไม่เห็นคำมา ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นว่าแม่งวิ่งมาเลย มันต้องมีห้องลับอีก แถวนี้นี่ลงมาทำไมวะ โอ้โหเหมือนท่อน้ำทิ้ง แล้วทำไมคือพวกเองอยู่กันได้ไงว่าแม่งมี น้ำกรดเต็มไปหมดเลยนะฮะ แม่งเอ้ยจากตอนแรกใช้มีดตอนใช้เลื่อย ผมว่าแม่งน่าจะเป็นห้องลับแน่นอนเลยโอ้โหห้องเกาะโอ้โหอาวุธโอ้โห โอเคมาห้องนี่แน่ชีเน่ ชีเน่ ชีเน่ ชีเน่ชีเน่ โอ้มันมาเชื่อมต่อทางนี้เฮ้ยนี่ทางออกเหรอ เฮ้ย เจอห้องลับแค่5หรอวะ เกมแม่ง แล้วยังมีของเลยเนี่ย ใช้เวลา พา10 นาทีวะ ไม่ใช่ time อะใช้เวลา9 นาทีแต่พาคือช่วง limit ปะหรืออะไรประมาณนั้น 94% เราไม่ได้เก็บอย่างหนึ่งห้อง secret ที่เราไม่ได้เจอ เฮ้ย
1 hour later.
คือผมหาห้องลับห้องสุดท้ายยังไงก็หาไม่เจอว่ะผมใช้เวลา15 นาทีในการหา แย่โอ้ย แต่เกมมันก็จบละช่างมันเถอะโอเคเรามาปิดคลิปกันดีกว่า โอเคเราขอมาพูดกับเรื่องเกมนี้ก่อนนะคือเกมเนี่ยทำมาดีนะผมว่าแต่ว่าเสียงอย่างตรงที่ว่าเสียงบรรยากาศเพลงในเกม มันดูน่าเบื่อไปหน่อยเพราะว่าผมเล่นไปแล้วผมก็รู้สึกง่วงเหมือนกันเพราะว่าเสียงเพลงมันไม่ได้ตื่นเต้นอะไรอะเข้าใจปะ แล้วตัวละครในเกมนี้ถือว่าผมว่าดีไซน์ออกมาดีนะ มันก็เป็นคนเป็นอะไรอ่ะแล้วเราก็ถือปืนไว้ได้ยิงนั่นแหละเหมือน Doom อ่ะแต่เกิดมีเสียงเอฟเฟกต์ไม่ใช่ดิมีเอฟเฟกต์มีอะไรอีกเพิ่มอีกหน่อยอ่ะผมว่าแม่งน่าจะแบบเป็นเกมที่เยี่ยมมากๆและอย่างหนึ่งเกมเนี่ยมีแค่ด่านเดียวนะ มีแค่ด่านเดียว เนี่ยด่านเดียว เข้าไปก็เข้ามาหน้าเดิม เข้ามาหน้าเดิม ครับ มันมีแค่ด่านเดียว แต่ถึงจะพูดอย่างนั้น เกมนี้มันก็ ทำออกมาดี กว่าที่คิด ตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดว่าเกมนี้มันจะดีกว่านี้นะแต่ผมจะลองตัดคลิปนี้ออกมาให้มันดีที่สุดแล้วให้มันสนุกกว่านี้ด้วย โอเค ถึงอย่างนั้นเกมนี้มันก็ดีสำหรับผมนะสำหรับใครที่อยากลองเล่นสามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้นะ ผมทิ้งลิงก์ไว้อยู่ว่ามีทิ้งลิงก์ผมทิ้งลิงก์เกมไว้ทุกเกมอยู่แล้ว เพื่อสำหรับใครที่อยากเข้าไปลองไปเล่นหรือใครอยากสนับสนุนผู้พัฒนาเกมเพื่อที่เขาจะได้มีแรงบันดาลใจในการทำ เกมต่อไปในอนาคตรวมถึงคนไทยที่สามารถ สร้างเกมหรืออะไรได้ก็พยายามต่อครับ อนาคตยังเดินไปได้อีกไกล ไม่ได้หยุดแค่ อนาคตสั้นๆตรงนี้ครับ ทุกคนสามารถก้าวข้ามผ่านเรื่องวิกฤตร้ายไปได้หมดทั้งทุกคนครับสามารถก้าวผ่านมาได้ทุกคน และสามารถเติบโตได้ทุกอย่าง อยู่ที่ว่าทุกคนนั้นพร้อมที่จะเติบโตหรือไม่ ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าครับ ไว้เกมไหนที่ผมสามารถหยิบยกมาเล่นได้หรือเกมไหนที่ผมเอามาเล่นได้หรือเกมไหนผมสามารถเอามาเล่นได้โดยคอมที่ผมไม่ระเบิดหรือคอเกมไม่กระตุกจนแบบน่าเกลียด แล้วราคาถูกราคาแพง ผมจะซื้อมาให้เล่น รวมถึงผู้ชมก็ซื้อมาเล่นได้เหมือนกันครับ ไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ แล้วก็ ถ้าเกิดผมเจอเกมของคนไทยที่น่าสนใจเดี๋ยวผมเอามาเล่นให้ดูนะครับบ๊ายบาย แม่งเลยหาไม่เจอสักทีต้องกลับมาเล่นใหม่อีกรอบนะ ผมว่าแม่งต้องอยู่แถวนี้แน่นอนเลย ไอ้ แม่งเอ้ยวิ่งหาตั้งนานหาไม่เจอเพิ่งมา แม่งอยู่ห้องนี้ แล้วนี่คือทางประตู ออกด้วย Holy fuck แล้วลองคิดดูดิผมวิ่ง ตั้งนานน่ะแม่งเอ้ยชีวิต หาเอ้ย